สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการเรื่องเล่าสองฝั่งโขงคลิปนี้มีประสบการณ์จาก FC สปป.ลาว แรงงานลาวที่มาทำงานในไทย มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เรื่องเรทเงินกีบกับเงินบาท ยังผันผวนนะครับ เพราะว่าเพิ่นอยากได้เงินบาท แต่เมื่อฝากเงินไปให้พ่อแม่เพิ่นได้เป็นเงินกีบนะครับนะ คือเรื่องราวมันก็คือว่าเพิ่นกับเมียมาได้ทำงานอยู่ในไทย ฝากเงินกลับบ้านทุกเดือน เดือนละ 4-5 พันนะครับ ช่วงหลังๆ มานี่บ่ได้เป็นเงินบาท นี่ครับ ฮ้านแลกเปลี่ยนแบบนี้นะครับ เพิ่นฝากตามผ่านคนในหมู่บ้าน เป็นสะพานเงิน เป็นผู้เดินเงินแหละครับนะ หักร้อยละ 5 ละ 10 เท่าใดบ่รู้ ช่วงหลังๆ มานี่ให้ทั้งเงินบาททั้งเงินกีบ ส่วนหลายสิได้เป็นเงินกีบนะครับ เพิ่นฝากไป 5,000 ก็ให้เป็นเงินบาท 1,000 2,000 ที่เหลือ 3,000 ก็ตีเป็นเงินกีบ 1,000 ต่อ 600,000 กีบจังซี่ครับ ทำให้เพิ่นบ่ได้พอใจ เพิ่นก็เลยฝากผมบอกว่า เฮฟวี่เว้าเรื่องนี้ให้แหน่ว่าซั่น หัวหน้าเว้าเรื่องนี้ให้ผมแหน่ว่าซั่น มันเรื่องทาง สปป.ลาวนี่ปั่นเงินหรือว่าขาดเงินบาทหรือบ่ว่าซั่นนะ เวลาเพิ่นฝากเมือบ้าน พวกนำเงินไปให้แม่เพิ่นนี่หักร้อยละ 10 นี่ก็เอาเงินกีบไปให้แม่ พ่อกับแม่เพิ่น ยามเพิ่นสิมาซื้อเครื่องซื้อของฝั่งไทย พ่อกับแม่เพิ่นมาแลกอยู่ฮ้าน มัน 1,000 บาท มันลดลงหลายนะครับ ได้ใช้เงินหลาย ได้เอาเงินกีบเนี่ย 700,000 กว่ากีบ 700,000 กว่าเท่าใดบ่ฮู้ครับ จั่งสิได้เงิน 1,000 บาท บัดเพิ่นฝากเงินเมือบ้าน ผ่านคนที่นำเงินไปให้ ผัดตีให้เพิ่นแค่ 1,000 บาทต่อ 607,000 608,000 กีบ พอเพิ่นมาเปลี่ยนเป็นเงินบาทคืน มันขาดทุน 4-5 พันกีบนะครับนะ มันก็เลยสร้างปัญหาให้เพิ่นบ่อยากฝากเงินเมือบ้าน เพิ่นก็เลยอยากให้ผมแชร์ประสบการณ์มาเว้าสู่กันฟัง บอกแรงงานลาว เป็นคือเพิ่นบ่นะครับ อันนี้ก็แขวงสะหวันนะเขตแหละครับนะ แถวบ้านนาแดง บ้านสีไค เมืองไซบุรีนะครับ บ่รู้ว่าแถวนครไกสอนหรือแขวงอื่นเป็นคือเพิ่นบ่นะครับ เรทเงินแถวจำปาสักแถวนี้นะครับ ผมก็ไปเบิ่งเรทเงินลาวอยู่ครับ มัน 600,000 กว่านะครับ 1,000 บาท แต่เงินบาทไทยมัน 33 34 บาทหนึ่งครับ มันแข็ง เงินบาทไทยแข็ง เรทเงินลาวผันบ่อ่อนตามเงินบาทไทยแข็งครับ ยังมาแข็งต่อเงินบาทไทย มันขัดกับความเป็นจริงนะครับนะ ระบบสากล การแลกเปลี่ยนเงินตราของลาวมันบ่เป็นระบบสากลนะครับ ตามหมู่บ้านผู้ใดอยากเดินเงินก็เดินนะครับ ฮ้านแลกเปลี่ยนเงินตราก็แลกคืนบ่ท่อกันนะครับ มันบ่ส่ำกัน เพิ่นบอกจังซี่นะครับ จริงเท็จแค่ใดก็เอาจากคำบอกเล่าประสบการณ์เพิ่นส่งเงินให้แม่มาเว้านะครับ มาแชร์ประสบการณ์ คือว่าเรื่องนี้ก็มันกระทบต่อหนุ่มไทย FC ผมเนี่ย เวลาไปเที่ยวฝั่งลาวเนี่ย อยากแนะนำให้แลกเงินเป็นระยะนะครับ บ่ต้องแลกทีเดียว บางคนก็ไปฮอด ตม. ตูม หรือไปแลกฮ้านแลกเปลี่ยนเงินตรา หรือไปแลกนำโรงแรมเนี่ย ที่แลกทีละหมื่นนี่ มันสิเสียเปรียบ ยามใช้บ่เบิด เอามาแลกคืน มันได้น้อยนะครับนะ เข้าใจบ่ครับ เฮาไปแลก เอาบาทหนึ่งไปแลกได้ 600,000 กว่าจังซี่ เวลาเฮาเอาเงินกีบมาแลกคืน เอาเป็นเจ็ดกว่าแสนจังซี่ครับ 7-8 แสนมาแลกเป็นเงิน 1,000 บาท มันขาดทุนหลายนะครับ เพราะฉะนั้นท่านคิดว่าท่านไปประเทศลาวใช้เงินแค่ 4-5 พัน ท่านก็แลกแค่ 4-5 พันบาท ตีเป็นเงินกีบเท่าใดบ่ฮู้นะครับนะ พันต่อ 600,000 หรือ 700,000 บ่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับหนุ่มไทยจะไปเที่ยว สปป.ลาว ระวังเรทเงินนะครับ มันยังผันผวนนะครับ มันขาดตลาดนะครับ เงินบาทนี่ คือจั่ง FC ผมท่านนี้นะครับนะ เพิ่นก็จะถามผ่านช่องผมนี่ว่า คนลาวแรงงานลาวทำงานอยู่ในไทยนำกันนี่ ฝากเงินไปลาวนี่ ผ่านแต่ละพวกฮ้านแลกเปลี่ยนเงินตราเงิน หรือผ่านคนเดินเงินตามหมู่บ้านนี่ มันเรทเกินกันส่ำใดนะครับนะ เป็นหยังจั่งบ่มีเงินบาทให้พ่อกับแม่เพิ่นนะครับ ส่วนหลายพวกเขาสิถามว่าเอาเงินบาทหรือเงินกีบ พอเฮาว่าเอาเงินบาทเบิด เขาก็ว่ามีเงินบาทบ่พอ ต้องผสมเงินกีบ จั่งซี้เพิ่นก็บ่พอใจแล้วครับ เพิ่นก็ว่าต้องได้ฝากเงินให้พ่อแม่น้อยลง ถ้าฝากหลายมันบ่มีเงินบาทให้นะครับนะ ผมแนะนำจั่งซี้ครับ ผมแนะนำเพิ่นไปเปิด ATM อยู่เมืองไทย เปิดบัญชีธนาคารสองธนาคาร ATM ใบหนึ่งเอาไปให้พ่อกับแม่ ATM ใบหนึ่งกดใช้อยู่นี่ครับนะ เปิดสองธนาคารเลย ผมบ่มั่นใจว่าเมืองลาวสิมีธนาคารกดเป็นเงินบาทบ่ครับ น่าจะมีนะครับนะ แถวนครไกรสอน แถวเซโน แถวสะหวันนะเขตเนี่ย เว้าถึงแขวงสะหวันนะเขตนะครับเนี่ย มันสิมีเวลาเฮาธนาคารสีเขียวหรือสีไอ้ม่วงจังซี่ เฮาอยู่เมืองลาวเนี่ย มันสิมีเงินบาทให้กดบ่นะครับ ผมแนะนำเพิ่นไปแบบนี้นะครับ แต่เอาฝากสองบัญชีเลย ส่ง ATM เมือให้พ่อกับแม่ไปกดเอา เวลาต้องการมาซื้อเครื่องซื้อของอยู่เมืองไทยนะครับนะ ซื้อเครื่องสูบน้ำจังซี่ ซื้ออะไหล่รถไถนาแบบนี้ ซื้อเครื่องจักรกลใหญ่ๆ หรือซื้อมอไซค์จังซี่นะครับ ซื้อเครื่องที่มันเกิน 4-5 พันขึ้นไปนะ เมืองไทยต้องเอาแต่เงินบาท เงินดอลลาร์ก็ยังได้แลกเลยนะครับ เงินกีบแฮงบ่เอาเลยนะครับ มันเลยสร้างปัญหาจังซี่นะครับ เวลาเพิ่นฝากเงินไป บ่เอาเงินบาทให้เพิ่นมาเป็นเงินกีบ เวลามาแลกในไทย มาซื้อเครื่องในไทย มันก็ต้องแลกเป็นเงินไทยนะครับนะ เพราะว่าแลกได้น้อยเด้ครับ เอาเงินกีบบักเป้หนึ่งบ่ได้ครับ มาแลกจั่งสิได้เงินไทยบักหลายนะครับ มันบ่แม่นตามลาวกำหนดนะครับ เรทเงินลาวมันบ่เป็นระบบสากลนะครับนะ ผมกล้าเว้าได้เลย เพราะว่าไปแลกหม่องใดก็ได้อะ มันบ่มีการควบคุมกัน ไปแลกอยู่โรงแรมก็ได้ แลกอยู่ธนาคารก็ได้ แลกอยู่นำแม่ค้าก็ได้ แลกอยู่ร้านเปลี่ยนเงินตราก็ได้ แต่ว่าราคาขึ้นลงบ่ส่ำกันจักหม่อง เนี่ยครับ FC เว้าเด้อครับนะ บ่แม่นผมเว้า เอาจากปาก FC มาเว้ากันเลยครับนะ ผมบ่รู้ว่าข้อเท็จจริงแบบไหนก็ฟังหูไว้หูนะครับ ที่ผมเอาเรื่องนี้มาเว้ากันหนึ่งก็ เพิ่นก็อยากให้คนลาวที่มาทำงานในไทย เวลาฝากเงินให้พ่อให้แม่ครับ มันเป็นแบบนี้ก็ฝากน้อยลง อีกประเด็นที่สอง ถ้าหนุ่มไทยสูงวัยได้เงินดิจิตอล 10,000 บาท หรือมีเงินเก็บ จะเข้าไปเที่ยวลาวในออกพรรษานี่ ระวังเรทเงินนะครับ ไปฮ้านแลกเปลี่ยนที่มันบ่กดเงินนะครับนะ แลกให้พอใช้นะครับ เดี๋ยวมันสิแลกคืนได้หน่อยนะครับ จุดประสงค์คลิปนี้นะครับนะ มันบ่แม่นเรื่องเล่นๆ เด้อครับ เงินตรานี่ครับ มันผันผวน จักผู้ใดเป็นคนกำหนดล่ะครับ ใน สปป. ลาวนะครับนะ แต่ว่าตอนนี้ขาดในหมู่บ้านเพิ่นหรืออำเภอเพิ่นนี่ ขาดเงินบาทอย่างหนักนะครับ ต้องการเงินบาทที่สุดนะครับนะ เพิ่นก็บอกผมมาแนวนี้นะครับ มื้อคืนนี้ก็เว้ากันนะครับนะ เพิ่นก็ส่งธนาคารแบบนี้นะมาให้เบิ่งนี่แหละ เฮฟวี่เอ้ย ผ่านช่องนี้แหละครับ ผมก็ได้เบอร์ไว้นะครับนะ หักร้อยละ 10 หรือร้อยละเท่าใดบ่ฮู้นะครับ ผมก็บ่ได้สอนะครับ ผมเพียงแต่บอกเพิ่นว่าให้เปิดบัญชีสองบัญชีเลย เอา ATM ไปพ่อกับแม่ คันอยากได้เงินบาทกดเอาอยู่หั่นละ อยากซื้อหยังก็ซื้อบาทนี่ แต่ว่าผมไปลาวน่ะ ฮ้านจิฟฟี่อยู่ ปตท. กับเซเว่นนี่ เขาบ่รับเงินบาทเลยครับ ต้องไปแลกเลยครับ มันสิพิมพ์บ่เข้าคือหยังบ่ฮู้แหละครับ เวลาเขาไปกดใส่อีหยังเขาน่ะ เงินบาทเขาบ่รับเลยครับ เขารับเงินกีบนะครับนะ ผมไปเจอมาแล้วครับ จิฟฟี่นี่ครับนะ ฮ้านขายสินค้าอยู่ข้าง ปตท. นี่ครับ อยู่หลัก 8 หลัก 9 ปตท. ฮ้านเดียวนะครับนะ ข้างมหาลัยสะหวันนะเขตอีหยังนะ ผมไปหม่องหั่นแหละครับ ผมสิออกไปมาเซโนนะครับ ขวามือนะครับ ออกจากสะหวันนะเขตอยู่ขวามือนะครับ ผมซื้ออยู่หั่นแหละ ผมเอาเงินไทยซื้อเขาบ่รับนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องแลกเงินตามที่เฮาใช้นะครับ ไปลาวนะครับนะ อย่าสิไปมั่วซั่วนะครับ มันสิโกงได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับ เรื่องเรทเงินนะครับ คลิปนี้ ที่ไผที่ฝากเงินให้พ่อให้แม่ แรงงานลาวที่ฝากเงินให้พ่อให้แม่ก็ต้องเปิดสองธนาคารเลยครับ ให้เมียเอาบัตร ATM ใบหนึ่งไปให้พ่อกับแม่เลยครับ เวลาฝากเงินไปก็ผ่านพ่อกับแม่โดยตรงเลย มันสิบ่ได้ถืกหักหัวคิวนะครับนะ ผมแนะนำได้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ